สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ อยู่กับปูเป้อีกแล้ว สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์เกี่ยวกับนะคะคอนโดค่ะ ตรง บี ที เอส บางจากนะคะ อันนี้ค่ะสะดวกมากๆเลย ถ้าลูกค้านะคะทำงานแถวเส้น บี ที เอส แล้วก็มันจะมีคอนโดไหนนะคะ มันจะมีคอนโดที่ไหนที่ราคา น้อยกว่า หนึ่ง ล้าน แล้วก็มีเฟอร์มีแอร์มีอะไรครบครันล้อมรอบนะคะ มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ถ้าสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับกล้อง โอเค แล้วก็นะคะ ตอนนี้ค่ะ มีคอนโดใช่ไหมคอนโด ราคานะคะ ห้าสามเก้า เท่านั้นนะคะ อันนี้ค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของบ้านในกำมือนี้นะคะ ทักมาด่วนๆ อันนี้ปูเป้เป็นเจ้าของนะคะ ถ้าสนใจผ่อนกับเรา หรือว่าสนใจซื้อสดก็ยินดีนะคะ เพราะว่าราคาขายนะคะ บางคนอาจจะงงว่าอันเนี้ยเป็นราคาเต็มหรือราคาครึ่งหรือราคาดาวหรืออะไรยังไง อันนี้ไม่ใช่ราคาดาวนะคะ ฉะนั้นใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ คอนโดอยู่ตรง บี ที เอส บางจากค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นคอนโดในกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ในปทุมธานีค่ะ ปทุมเนี่ยค่ะก็จะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านหนึ่งชั้นสองชั้นค่ะ แล้วถ้าบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ข้างหน้าบ้านอีกทีนะคะ แต่ที่เสร็จแล้วที่เราไปไลฟ์เมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ อันนั้นสิบหกวานะคะ ข้างในก็ทำใหม่หมดสวยงามมากนะคะ ถ้าสนใจนะคะ รีบๆเลยนะคะ แล้วเรามีที่หนึ่งถ้าใครที่นะคะ ซื้อเพชรซื้อพลอยอยู่ที่ตลาดพลอย ไม่อยากจะเช่าแล้ว เพราะว่าไปกลับนะคะ ไปกลับตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นอยากซื้อเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อยากซื้อห้องหรือซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ลูกค้านะคะ สามารถนะคะ ติดต่อปูเป้ได้ปูเป้มีบ้านตรงนั้นด้วยค่ะ ที่จันทบุรีใกล้ตลาดพลอยด้วยนะคะ ใกล้ตลาดพลอย ใกล้โรบินสัน อะไรนะ โรบินสัน จันทบุรีนะคะ แล้วก็ใกล้เซนอะไรนะ เซนทรัลเขากำลังจะทำจะทำตึกขึ้นมาใหม่สักอย่าง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปไลฟ์ตรงจันทบุรีอีกทีนึงนะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่จันทบุรีมันมีอะไร มีทั้งน้ำตกนะคะ มีอะไร มีทั้งทะเลนะคะ ฉะนั้น ตรงนั้นก็ทำเลดีมากๆด้วยเป็นทำเลธุรกิจ แล้วก็ไม่อยากจะเช่าอีกต่อไป อยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของห้องเจ้าของบ้านนะคะ ก็รีบๆเลยนะคะ แล้วถ้าบ้านตรงนั้นเสร็จเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ข้างหน้าบ้านอีกทีนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้มันมีคอนโดที่สุขุมวิทเก้าซอย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสุขุมวิทซอยเก้าสิบสามนะคะ วันก่อนนะคะ เราไปไลฟ์ข้างหน้าข้างหน้าทางเข้านะคะ ว่าเราเข้าเข้าออกถนนเป็นอะไรยังไง เพราะว่าถ้าอยากรู้จริงๆนะคะ ก็อยากให้มาดูด้วยตนเอง เพราะว่าอะไรนะคะ เราจะได้เห็นมากกว่าในแผ่นกระดาษมากกว่าในรูปถ่ายที่เพียงแค่กรอบสี่เหลี่ยม เพียงแค่สี่เหลี่ยมแค่นี้นะคะ ลูกค้าไม่สามารถไม่สามารถรู้ได้ว่า <laughs> ความกว้างความยาวหรือความรู้สึกที่เราเข้ามาดูบ้านค่ะว่ามันเย็นไหมหรือว่ามันมันเหมาะกับเราไหมนะคะฉะนั้นค่ะเราจะช้าไม่ดีแล้วนะเราจะเอาเงิน เราจะเอาเงินที่เราเช่านะคะเราจะไม่เช่าอีกต่อไปแล้วนะคะเราจะเป็นอิสรภาพทางการเงินเหมือนกับการเหมือนกับเรานะคะเราก็คือ คุณและ เราใช่ไหมคุณและฉันใช่ไหมก็คือเป็นเรา เราจะมีอิสรภาพทางการเงินด้วยกันนะคะเพราะว่าการในการในการในการที่เรามีอสังหาเป็นของตัวเองมันดีมากๆเลยมันไม่มีข้อเสียเลยนะคะ ทุกคนบอกว่าทำไมมันไม่มีข้อเสียนะ <laughs> ก็เรา ไม่รู้ค่ะข้อดีมันบังมิดจนไม่มี ไม่มีข้อเสียที่จะที่จะคิดถึงมันนะคะมัน มองไม่เห็นนะคะว่าข้อเสียมันอยู่ตรงไหนนะฉะนั้นค่ะเรามองแต่ข้อดีนะเพราะว่าข้อเสียไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะเราไม่อยากจะไปหามันนะคะ ฉะนั้นโฟกัสแต่ข้อดีแล้วอย่างหนึ่งอสังหาเป็น เป็นอะไรสิ่งที่จับต้องได้นะคะจับต้องได้ไม่พอมีมูลค่าอีกนะคะแล้วอย่างหนึ่งสามารถถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็อะไรเป็นหลักทรัพย์ให้กับลูกค้านะคะเป็นหลักทรัพย์ใครอยากเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ในมือหลังนี้นะคะใครอยากเป็นเจ้าของบ้านนะคะ นี่ หรือคอนโดนะคะในปึกนี้นะคะรีบๆด่วนๆนะคะแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะ แล้วเราจะไปเริ่มโปรเจกต์อีกที่หนึ่งนะคะถ้าอันนี้จบเราก็จะไป จะไปพัฒนาเป็น เป็นหมู่บ้านเลยนะคะอันนี้ค่ะ ถ้าสนใจรีบๆเข้ามาดูรีบๆเข้ามาจองรีบๆเข้ามาเจอแล้วนะคะ คอนโดตรง บี ที เอส บางจากเนี่ยค่ะนะคะคนเช่าก็แน่นเต็มนะคะเมื่อวันก่อนคืออะไรยังไง <laughs> วันก่อนมีคนมาจองนะคะมาจองจะเช่าก็คือหาเช่ากัน จนไม่หวัดไม่ไหวนะคะจนดิฉันไม่ไม่มีจะเวลาจะไปไลฟ์หรืออะไรเพราะว่าต้องเตรียมห้องหรือเตรียม ตัวที่คนจะย้ายเข้าเข้าไปในห้องใช่ไหมเราก็ต้องทำสัญญาแล้วก็ทำอะไรไงก็สัญญาหนึ่งปีนะคะแล้วก็ค่าเช่าเราเก็บนะคะเดือนละ สี่พัน ค่ะแอร์เฟอร์นะคะแอร์เฟอร์ครบค่ะก็ที่กระบอกเขาอยู่ได้เลยก็คือห้องปิดเป็นเรียบร้อยนะคะและลูกค้าสนใจ ถ้าลูกค้าสนใจห้องเปล่าๆที่ยังไม่มีคนเช่าเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ซื้อพร้อมผู้เช่าไงเขาอาจจะซื้ออยู่เองอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าสนใจซื้อพร้อมผู้เช่าที่สุขุมวิทซอยเก้าสิบสามนะคะ เพิ่งมีห้าสิบสองเป็นคอนโดนะคะ หลักนะคะ สี่เก้าเก้าถึงห้าสามเก้านะคะคืออะไรนะคะสี่เก้าเก้าหรือถึงห้าสามเก้า <laughs> อันนี้แทงหัวเลยอะไร ราคาครึ่งล้านนะคะมันมีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวนะคะรีบๆเลยรีบๆเราจะช้าไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวมีคนอื่นฉกไปนะคะ วันก่อนก็มีคนฉกไปแล้วฉะนั้นคนที่สนใจจะซื้อนะคะจะซื้ออยู่เองตอนนี้ไม่มีห้องแล้วตอนนี้มีเพียงห้องเดียวนะคะเพราะว่าห้องอื่นมีคนเช่าเต็มลูกค้าต้องซื้อพร้อมคนเช่านะคะหรือว่าเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์คนเช่าให้ว่าเออคนเช่าเดี๋ยวรบกวนย้ายไปห้องนึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเต็มค่ะไม่มีแล้วนะคะถ้ามันจะเหมาะตรงที่ว่าคนที่สนใจซื้อ ซื้ออะไรซื้อลงทุนนะซื้อลงทุนคืออะไรยังไงอ่ะก็ซื้อพร้อมผู้เช่าไปเลยไม่ต้องไปหาคนเช่าอีกแล้วนะคะคนเช่าเนี่ยอยู่กับเราไปยาวๆเลย คอนแทคสิบสองเดือนค่าน้ำค่าส่วนกลาง ค่าไฟฟ้าเขาจ่ายเองเรารับค่าเช่าเต็มๆค่ะได้ทุกเดือนทุกเดือนเป็น เอ ที เอ็ม automatic ของแต่ละห้องไปเลยทุกห้องค่ะฉะนั้นคนเช่าไม่ต้องห่วงคือมีหมดแล้วแล้วก็เต็มด้วยนะคะแล้วถ้าใครสนใจนะคะรีบๆเข้ามาดูเลยแล้วมันจะไม่มีอีกแล้วนะบอกเลยมันจะไม่มีอีกแล้วไม่ต้องมาถามว่ามีอีกไหม ก็ทำไมไม่บอกกันอะไรเงี้ยไม่รู้ เพราะว่าเราขายไปเรื่อยๆใครตัดสินใจก่อนมาดูชอบวางจองเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่รอไม่รีไม่รอเพราะคนอื่นเขาก็รอต่อคิวอยู่นะคะฉะนั้นเราจะไม่รอเพื่อนที่เดี๋ยวไปคิดดูก่อน ลูกค้าต้องคิดจากที่บ้านมาแล้วนะคะ <laughs> ต้องคิดจากที่บ้านมาแล้วว่าเออเราสนใจซื้ออสังหานะคะ ก็เข้ามาดูนะคะหรือว่าลูกค้ายังรับรับรอรอจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาจะซื้ออสังหาที่นั่นหรือจะซื้อรถก่อนซื้อสังซื้อบ้านดีไหมหรือว่าอยู่กับพ่อแม่ไปก่อนไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่าการที่เรามีของเป็นของตัวเองมันเป็นอิสระเสรีไงเงินที่เราจ่ายไปทุกเดือนมันเป็นของเราเพราะอะไรนะคะ หลังจากที่จ่ายไปแล้วนะคะก็จะได้โฉนดค่ะจะได้โฉนดโฉนดไปไหน เดี๋ยวหาโฉนด เราก็จะได้โฉนดแบบนี้นะคะถ้าลูกค้าผ่อนเสร็จหมดแล้วก็จะได้โฉนดโฉนด โฉนดตัวเป็นๆนะคะตัวเป็นๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเป็นๆแต่ถ้าลูกค้าผ่อนกับธนาคาร ผ่อนกับธนาคารเขาไม่ได้ให้เป็นตัวเป็นๆแบบนี้คืออะไรเขาไม่ได้ให้เป็นตัวจริงนะคะเขาจะให้เป็นตัวถ่ายเอกสารเพราะว่าเรายังติดธนาคารอยู่นะคะอันนี้ถ้าเป็นตัวเป็นๆแบบนี้ก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเลยเป็นอิสระเสรีฉะนั้นเราก็จะจะจะขายเลยหรือว่าเรา จะเก็บไว้เป็นมรดกให้รุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าเรารอสักพักนึงนะคะเราขายหรือว่ารอสักหรือว่าเราจะ ปล่อยเช่าไปเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าบางห้องก็มีคนเช่าอยู่แล้วนะคะเราขายพร้อมผู้เช่าด้วยนะคะหรือนะคะลูกค้าจะเอาห้องที่ไม่พร้อมผู้เช่าก็คือลูกค้า จะ ถ้าสมมติว่าห้องนึงลูกค้าจะเอาพร้อมผู้เช่าอะทุกเดือนเราได้แล้วละเราได้แน่ๆละ สี่พัน ใช่ปะเดือนละ สี่พัน เราได้แน่ๆละ แล้วอีกห้องนึงเราอยู่เองก็ได้อยู่เองก็ได้ตอนนี้มีเพียงห้องเดียวนะคะถ้าใครสนใจก็รีบๆเลยนะคะในห้องเนี่ย แอร์เฟอร์ใหม่จัดเต็มนะคะ แล้วก็ มีอะไรบ้างจัดเต็มจริงเปล่านะคะเข้ามาดูนะคะแล้วตำแหน่งห้องอะค่ะมันดีมากๆเลยนะคะ ระเบียงอะค่ะปกติอะค่ะปกติระเบียงที่ทางทิศใต้อะหันไปทางทิศใต้ลมมันจะเข้าตลอดตลอดใช่ไหมฉะนั้นจะไม่ร้อนแล้วก็ลมผ่านตลอดแล้วก็วิวนะคะวิวสวยมากๆแล้วก็ตึกไม่บังด้วยเพราะว่าตรงข้ามอะค่ะเป็นบ้านหนึ่งชั้นสองชั้นหรือว่าเป็นสถานที่ราชการอะข้างล่างฉะนั้นค่ะไม่ใช่พื้นที่เรานะคะก็จะเป็นพื้นที่จะเป็นจะเป็นถนนอีกฝั่งนึงค่ะ ก็ รับรองได้ว่าจะไม่มีตึกอะไรใดนะคะ จะมาตั้งบังวิวหน้าบ้านเราไม่มีนะคะ พอนี่อยู่ชั้นห้าแล้วก็วิวทิศใต้ด้วย สวยมากๆนะคะ ก็คือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยคืออะไรยังไงนะคะ นี่ ในห้องนะคะ ก็มีอะไรที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แบบนี้นะคะ อันนี้แบบ ตู้เสื้อผ้านี่สูงมากนะคะ น่าจะประมาณสองเมตรกว่านะคะ เพราะว่า เพดานนี่สูง สองจุดสี่ เมตรนะคะ นะ เพดานสูง สองจุดสี่ เมตร ฉะนั้นค่ะ ฉะนั้น อันเนี้ยตู้เสื้อผ้าใส่ได้แบบจุใจจัดเต็มนะคะ แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งก็จะยาวแบบนี้เลย จะกว้างยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่นอน ที่นอน หกฟุตเลยนะคะหกฟุตเลยหกฟุตคือใหญ่ ใหญ่มากนะคะ ฉะนั้นจอนี้เอาไปพอ คือใหญ่ ใหญ่มากเลยนะคะ ที่นอนหกฟุตนะคะ เตียงนอนหกฟุตค่ะ อันนี้ก็หนา หนาด้วยนะคะ มันมีเหรอ มีทั้งแอร์ มีทั้งเฟอร์นะคะ ราคาขายเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปบอกท้ายคลิป เราจะไม่บอกตอนนี้นะคะ <laughs> เพราะเวลาอธิบายยังไม่จบใช่ไหม โอเคนะคะ นี่ หน้าต่างเราเปิดเข้ามาใช่ไหมนี่หน้าต่างก็จะมีสองช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วนะคะ มีทั้งเหล็กดัด มุ้งลวด เหล็กดัดหน้าประตู เหล็กดัดหน้าต่าง ฉะนั้นมีเหล็กดัดไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแอบมาส่องมาอะไรไง เพราะว่ามันมีเป็นเหล็กเป็นดัดเรียบร้อยนะคะ ฉะนั้นค่ะ ทนทานแข็งแรงค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ติดตรงนี้ค่ะ แอร์ติดตรงนี้เลยนะคะ ติดข้างบนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดไปประตูตรงระเบียงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเปิดจากฝั่งในห้องนอนค่ะ โซนข้างหลังมันจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเพราะข้างในก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอน ลูกค้าสามารถกั้นเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้กั้นให้เราสามารถให้ลูกค้าสามารถกั้นเองได้เลยนะคะ ก็คือลูกค้า create ได้เลย เพราะว่าในการที่เราเป็นเจ้าของ มันต่างกันกับการที่เราเช่าเขา ถ้าเราเป็นเจ้าของเราสามารถนะคะกั้นห้องได้ เราสามารถทำวอลเปเปอร์ใหม่ ปูกระเบื้องใหม่ หรือว่าเจาะผนัง หรือจะ ดี ไอ วาย อะไรตามสไตล์เราได้เลยนะคะ ฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องถามใครแล้ว ถ้า โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อย คือจัดเต็มเพิ่มเติมห้องเราเป็นอิสระเสรีได้เลยนะคะ แล้วก็เงินไม่ได้ไปไหนด้วย เงินก็เงือกงอกเงยในกระเป๋าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมคนเช่าอีกนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปหาคนเช่าอีกแล้วนะคะ คือเขาอยู่ไปยาวๆเลยหนึ่งปีนะคะ ถ้าเขาจะต่อสัญญานะคะ ลูกค้าสามารถถามเขาได้ว่าจะต่อสัญญาหรืออะไรไง หรือไม่ต่อ หรือจะเพิ่มค่าเช่าหรือลูกค้าคุยเองได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อพร้อมผู้เช่าไม่ต้องกังวลว่า เราต้องไปหาคนเช่าอีกแล้ว คือไม่ต้องหาค่ะ เรามีคนเช่าพร้อม คนเช่าเป็นผู้เช่าที่ดีนะคะ เขา ยินดีจ่ายนะคะ ห้องแอร์มีที่ไหนห้องแอร์แล้วก็มีเฟอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าตู้ ครบจะเต็ม อยู่ใกล้ บี ที เอส บางจากนะคะ เพียงเพียงกี่นาที เพียง สิบ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองแล้วมีรถวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราต้องรอรถครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงไม่เหมือนรถเมล์นะคะมันไม่เหมือนรถเมล์รถเมล์นี่คือกว่าจะมาเนี่ยครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วนะคะถือว่าเร็วเลยเพราะว่าคนที่เคยขึ้นรถเมล์ในกรุงเทพก็จะรู้แหละ ว่าการที่เรารอรถเมล์เนี่ยมันจะนานนานนะคะแต่อันนี้ค่ะ มันไม่เหมือนกัน <laughs> มันเป็นรถประจำทางที่วิ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมาทุกๆหนึ่งนาทีหรือไม่ไม่หนึ่งนาทีมันจะมาต่อๆกันเนี่ยเพราะว่าคนจะอยู่กัน เยอะค่ะซอยนี้นะคะแล้วก็เดินทางสะดวกมาสามารถทะลุผ่านไปอะไรศรีนครินทร์ซีคอนนะคะ จะไปฝั่งนู้นได้ออกบางนาแบริ่งไปชลบุรีไปพัทยาได้เลยนะคะลื่นนะคะ ลูกค้าเข้าในตัวเมืองไปอโศกนานาออนอะไรนะอโศกอานาออนนุชสีลมออกไปได้สบายๆลูกค้าสามารถไป บี ที เอส ไปรถเมล์ รถเมล์สายสองเนี่ยวิ่งตลอดน่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกค้านั่งจากสายสองตรงไอ้เก้าสามอ่ะนั่งไปยาวไปถึงน่าจะถึง สายสองนี่ไปถึงไหนสยามไม่จำไม่ได้ประมาณนะคะคือนั่งยาวยาวไปเลยค่ะ แล้วก็รถเมล์ก็มีวิ่งตลอดด้วยไอ้สายสองเนี่ยค่ะ ฉะนั้นอ่ะการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ คนเช่าก็เต็มนะคะ ลงทุนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนเพราะว่าซื้อพร้อมคนเช่าไปแล้วนะคะซื้อพร้อมคนเช่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นตอนนี้มันมีห้องนึงนะคะก็คือห้องนี้นะคะที่กักไว้ให้สำหรับคนที่ คนที่ต้องการซื้ออยู่จริงๆนะคะก็มีเพียงห้องเดียวรีบๆเข้ามาดูเลยก่อนที่คนอื่นจะฉกไปอีกแล้วนะคะแล้วก็หาว่าไปบอกกันว่าทำไมรีบขาย ใครสนใจมาดูคนนั้นเอาไปเลย คนนั้นวางจองคือเอาไปเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะมีเงินสดมานะคะหรือจะกู้นะคะหรือกู้ไม่ผ่าน กู้ไม่ผ่านอีกก็ผ่อนกับเจ้าของอีกนะคะฉะนั้นค่ะเราจะไม่มีข้ออ้างในการแก้ หาข้ออ้างให้กับตัวเองว่าทำไมนะคะทำไมเราถึงมีห้องเป็นของตัวเองไม่ได้นะคะถ้าเราจะมีอ่ะคนมันจะเอาจะเอาคนมันจะเอาฉะนั้น <laughs> ฉะนั้นอะไรจะฉุดไม่อยู่นะคะอะไรมันจะฉุดไม่อยู่เหมือนกับเราหิวข้าวค่ะ หิวข้าวอะไรยังไงก็ได้ขออะไรที่มันเป็นอาหารเราก็กินหมดนะคะฉะนั้นค่ะเราไม่อยากตายฉะนั้นเราก็ต้องกินอาหารเหมือนกันค่ะถ้าลูกค้าจะเอาคนมันจะเอาห้ามยังไงมันก็ไม่อยู่มันก็จะเอานะคะฉะนั้นจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ บอกไปแล้วนะคะเราเป็นเจ้าของห้องและเจ้าของบ้านฉะนั้นค่ะตอนนี้คอนโดนะคะคอนโดนะคะ ครึ่งล้านมีอยู่ในมือแล้วนะคะแล้วก็บ้านนะคะราคาล้านต้นๆนะคะมีอยู่ในมือนะคะอยู่ตรงปทุมธานีนะคะถ้าบ้านเสร็จแล้วนะคะตอนนี้มีเพียงหลังนึงที่เสร็จนะคะแล้วหลังที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยทยอยทำแล้วรีบไลฟ์นะคะรีบไลฟ์เสร็จแล้วลูกค้ารีบมาส่องแล้วรีบมาจองเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่รอคนอื่นที่ตัดสินใจช้านะคะเพราะบ้านมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจพร้อมก็เข้ามาดูเข้ามาจองเข้ามาเจอวางสัญญาเข้ามาดูสนใจวางจองเลยเราไม่พูดพร่ำไม่พูดทำทำเพลงอะไรแล้วนะคะเพราะว่า ของดีไม่พูดมากแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะ ลูกค้ารีบๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเออยังอธิบายบ้านไม่เสร็จเออไอคอนโดยังไม่เสร็จ อธิบายเสร็จไปแผ่นเดียวอยู่ <laughs> บ้าน เอ ห้าสิบห้า นะคะ บ้าน เอ ห้าสิบห้า นี่ค่ะเออไม่ใช่บ้านคอนโดนะคะ รหัส เอ ห้าสิบห้า รีบเลยค่ะหน้าจอเลยเดี๋ยวได้ความพิเศษนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ เข้ามาดูได้ค่ะ สิบโมงค่ะ หรือว่าโทรนัดเข้ามาก่อนนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ หรือว่านะคะ สนใจก็ทักไลน์เบอร์นี้มาได้เลย แล้วก็ แล้วก็รีบทักมาว่าเอออยากเห็นคลิปอยากเห็นรายละเอียดก็เดี๋ยวส่งให้ค่ะ นะคะ แล้วถ้ายังไม่จุใจยังไม่พอใช่ไหมยังไม่พอก็เข้ามาดูเลยค่ะ <laughs> แล้วจะไม่จะไม่อธิบายเยอะนะคะ เพราะว่ารายละเอียดอยู่ในลิงก์แล้วนะคะ ฉะนั้น ถ้าสนใจห้องเป็นๆตัวเป็นๆก็เข้ามาดูห้องได้เลยนะคะ เรายินดีเปิดห้องให้ลูกค้าชมเต็มเต็มตาค่ะ โอเค ในห้องก็เฟอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้บอกแล้วมีเหล็กดัดนะคะ มีเหล็กดัดตรงประตูออกไประเบียง เหล็กดัดชั้นนี้ยังไม่พอ มีเหล็กดัดตรงตรงไอ้หน้าต่างด้วยนะคะ ฉะนั้นให้ถึงสองเหล็กดัด ทางเข้าประตูประตูหน้าบ้าน อันนี้ประตูหน้าบ้าน เหล็กดัดนะคะ เหล็กดัด ตรงนี้ก็เหล็กดัดประตูเหมือนกัน แล้วเหล็กดัดหน้าต่างข้างนอกอีกนะคะ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ขนาดห้องให้ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะ บอกแล้วนะ คอนโดสมัยนี้นะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนี่คือ ไม่ใช่น้อยๆนะ ปกติเขาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือน้อยกว่านี้ สาม ตารางเมตรนะคะ จะเห็นว่ามันน้อยมากนะคะ อันนี้ค่ะให้ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตร แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องน้ำก็ห้องน้ำ แล้วก็ระเบียงก็ห้องระเบียงเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นระเบียงค่ะ อันนี้ค่ะ เราเปิดประตูช่องระเบียงมาก็ปุ๊บประมาณนี้เลยค่ะ วิวที่เห็นเราก็จะเห็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่จอดรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์อยู่ตรงระเบียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอกแล้วเป็นเหล็กดัดตรง ตรงฝั่งหน้าต่างข้างนอกนะคะ เหล็กดัดนะคะ นี่ตรงระเบียงค่ะ ฉะนั้นก็นี่เป็นโซนของระเบียงนะคะ ใครสนใจก็รีบๆเลยนะคะ ถ้าผ่อนธนาคารเดือนละประมาณ สอง สาม สี่พันแล้วแต่ลูกค้านะคะ ว่าจะผ่อน rate เท่าไหร่นะคะ ถ้าเราปล่อยเช่าห้องนี้นะคะ จะ สี่พันแปดร้อย ค่ะ ห้องนี้ สี่พันแปดร้อย ปล่อยเช่านะคะ หรือว่าลูกค้าจะอยู่เองก็ได้นะคะ ลูกค้าผ่อน ถ้าเช่าอะค่ะ มันจะสี่แปดใช่ไหมถ้าลูกค้าผ่อนเองอะมันจะน้อยกว่านั้นประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ ฉะนั้นมันจะคุ้มมากๆด้วยถ้าลูกค้า รีบเข้ามาดูแล้วก็จองเลยนะคะ เราจะไม่ช้าช้าแล้วจองเลยค่ะ มาดูแล้วก็มาจองเลยค่ะ อันนี้เราที่จอดรถค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นห้องน้ำค่ะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถข้างหน้าตึกนะคะ ตึกนี้ค่ะก็จะมีการทาสีใหม่อยู่นะคะ แต่แต่ตอนนี้กำลังกำลังจะแพลนกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไป ตัดสินใจเพียงคนเดียวได้ว่าเราจะทาสีตึกใหม่หรือไม่ตึกใหม่ เพราะว่าทุกคนเป็นเจ้าของห้องนะคะ คอนโด แต่ละห้องคือมีเจ้าของเพียงเป็นคนละคนคนคนนะคะ ฉะนั้นค่ะ เราต้องลงมติว่าตึกอ่ะควรจะทาสีไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ปรึกษากันหมดนะคะ ถ้าเขาแบบโอลงมติว่าจะทาสี ฉะนั้นตึกนี้ก็ต้องทาสีไหมนะคะ แต่ตอนนี้ยังเป็นสภาพเดิมที่ยังไม่ได้ทาสีนะคะ ฉะนั้นค่ะ ในห้องเราทำให้หมดแล้ว แต่ข้างนอกห้องนะคะ ก็ เป็นตามปกตินะคะ ก็ต้องดูวาระโอกาสว่าเขานะคะจะทำเรื่องทาสีตึกหรือว่ามีการ รีโนเวทอะไรข้างนอกให้นะคะ เหมือนใหม่นะคะ แต่พูดถึงก็โครงสร้างก็ดีค่ะ เพราะว่าคนอยู่เยอะเต็มแล้วคนเช่าก็เต็ม คนเช่าเต็ม คนอยู่ก็เต็ม นะคะ คือ คนอยู่ก็มีเยอะนะคะ ก็ทุกห้องค่ะ มีเจ้าของห้องแล้วอย่างหนึ่งทุกห้องก็มีคนเช่านะคะ อันนี้เป็นที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถเป็นประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นวิวตรงระเบียงค่ะ วิวตรงระเบียงค่ะ โอเค นี่ ใครอยากเป็นเจ้าของห้องนะคะ เราจะไม่ใช่ต่อไปนะคะ แล้วนะคะ การที่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราเพียงแค่ตัดสินใจนะคะ เหมือนกับการ หิวข้าวเราก็ไปซื้อใช่ไหมหรือว่าเรา วันนี้อยากกินกาแฟแล้วก็ไปแค่ไปกินกาแฟนะคะแค่ไปเดินซื้อนะคะ เหมือนกันค่ะ นะคะ แล้วก็บอกว่าเอ้ยมันยากมันเป็นหลักแสนหลักล้านนะเดี๋ยวก่อนนะคะ การที่เราไปเช่าเขานะคะ ยังไงเราก็ต้องเช่าใช่ป่ะยังไงก็ต้องมีที่อยู่ หรือว่าถ้าเราไม่เช่าเราก็ซื้อนะคะ ลูกค้าจะเช่าไปตลอดชีวิตนะคะ เงินก็จมให้กับเขาไปเรื่อยๆ หรือว่าลูกค้าจะซื้อเป็นของเราแล้วก็เงินก็เก็บอยู่กับของเรานะคะ ถ้าผ่อนเสร็จหมดแล้วสมมติว่าเราผ่อนนะคะ สบายๆเดือนเดือนละสี่ห้าพันเนี่ย ประมาณห้าหกปีก็หมดเป็นอิสรภาพทางการเงินแล้ว ลูกค้าจะขายห้องก็ได้ราคาไม่ได้อิงตามเดิมอีกต่อไปเพราะว่าอสังหาราคาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ หรือว่านะคะ ลูกค้าก็อยู่ไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแล้วนี่แล้วเราผ่อนหมดแล้วอ่ะใช่ไหมเราผ่อนหมดแล้วเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าฉะนั้นเราจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางเท่านั้นคือต่อเดือนอ่ะ น่าจะไม่ถึงพันอ่ะ ถ้าลูกค้าใช้แต่พัดลมนะ ปกติถ้าใช้พัดลมก็ประมาณเดือนละ เท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึงร้อยอ่ะใช่ไหมค่าส่วนกลางอีกสองร้อยอ่ะ สองร้อยค่าน้ำถึงมาร้อยหนึ่ง สรุปจ่ายเดือนละสี่ห้าร้อยมันมีที่ไหนนะคะแล้วลูกค้าไม่รู้ไม่ได้ศึกษาใช่ไหมคนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว อันนี้นะยังน้อยไปนะ เรารู้จักคนที่มีเยอะกว่านี้นะ ที่นี่นะมีเป็นปึกเยอะกว่านี้อีกนะคะฉะนั้นค่ะเราไม่ใช่เป็นคนส่วนน้อยนะคะยังมีคนส่วนน้อยกว่าเราอีกนะคะที่นะคะคิดแตกต่างนะคะแล้วก็นะคะ เรานะคะต้อง รีบฉกห้องเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะเอายังไม่หมดเลยเนี่ย มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะคะเข้าบีซีเข้าซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามนะคะนั่งรถนั่งซูบารุเข้ามานะคะบอกว่ามานิรันดร์คอนโดนะคะตึกอยู่ด้านซ้ายมือค่ะก็ แป๊บเดียวถึงเลยค่ะนะคะนี่ค่ะนี่เป็นลักษณะตึกนะคะนี่เป็นที่จอดรถค่ะ อันนี้จะเป็นถนนข้างอันนี้เป็นตึกค่ะนี่เป็นถนนถนนค่ะตึกนี้จะมีหลายตึกหน่อยนะคะแต่บางตึกก็มีทาสีใหม่เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเทาๆนะคะนั้นเพิ่งทาสีไปเสร็จเรียบร้อยนะคะห้องนั้นตรงนั้นก็มีคนเช่าไปแล้วเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสนใจซื้อพร้อมผู้เช่านะคะ เราไม่ต้องกระวนกระวายต้องไปไปวิ่งหาคนเช่าไม่ต้องแล้วนะคะเราซื้อซื้อขายพร้อมผู้เช่าปูเป้ขายพร้อมผู้เช่าก็คือ การซื้อขายนะคะ ก็ได้โฉนดไปนะคะ หรือว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าจะกู้แบงก์ก็ได้นะคะลูกค้าเอาคนเช่าไปด้วยนะคะเราจะเก็บคนเช่าไว้ทำไมนะคะเราเก็บไว้ที่เราไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนเช่าต้องให้ลูกค้าเพราะเขาเช่าห้องที่ลูกค้าซื้อนะคะฉะนั้นค่ะ ขายพร้อมคนเช่าไปเลยนะคะเราได้เงินฟรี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 นะคะฟรีฟรีเพราะว่ามีบางคนที่เขายังไม่สะดวกจะซื้อจริงๆเพราะว่า เขาเพิ่ง มาจากกรุงมาเข้ามาในทำงานในกรุงเทพหรือว่าเขายังไม่ เขายังไม่ไม่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ไงว่าเอยการซื้ออสังหามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากในชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนก็สามารถมีห้องมีบ้านเป็นของตัวเองได้เพียงแต่ว่าลูกค้าเพียงเปิดใจ ง่ายๆสบายๆนะคะอย่าไปคิดมากเพราะว่าเหมือนกับการเช่าห้องนะคะลูกค้าสนใจก็ไปเช่าเหมือนกันลูกค้าชอบก็ซื้อนะคะไม่ต้องคิดว่าเอ้ยมันเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะยังไงแล้วนะคะเงินตรงนี้ค่ะถ้าลูกค้าผ่อนไม่หมดนะคะก็สามารถขายนะคะขายเขาไม่ได้ฟิกว่าเราเราซื้อมาเท่านี้นะคะเราซื้อ มาเท่านี้เราจะขายน้อยหรือเราจะขายมากนะคะมาแล้วแต่เราสมมติว่าเราจะขายมากก็ได้ส่วนที่ส่วนต่างก็เป็นกำไรของเรานะคะฉะนั้นไม่สามารถใครไม่สามารถกำหนดชีวิตเราได้เรากำหนดชีวิตของเราเองได้นะคะ ลูกค้ายังมีอิสรภาพทางการเงินนะคะรีบๆรีบๆเลยนะคะนี่ อันนี้นะคะ มีคนเช่าแล้ว มีคนเช่าแล้วนะคะแล้วก็บางห้องก็ จะกักไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จะซื้อพร้อม พร้อมไม่มีคนเช่าอ๋อซื้อที่แบบไม่มีคนเช่านะคะหรือว่าซื้อพร้อมคนเช่านะคะถ้าซื้อพร้อมคนเช่าก็รีบๆเลยนะคะ จะได้ลงทุนไปทีเดียวนะคะแล้วก็ มีห้องเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็ลงทุนไปทีเดียวเลยนะคะทุกเดือนนะคะเขาโอนเงินเข้าเข้าหาเราตลอดนะคะ เขาโอนเงินให้เราตลอดถ้าเขาไม่โอนให้เรานะคะ มีผลทางกฎหมายค่ะเพราะว่าอะไรนะคะ เขาต้องโอนให้เราอยู่แล้วนะคะเหมือนกับการเราเราไปเช่าเขาเขาต้องเขาก็ต้อง เราเขาเขาก็ต้องโอนให้เราใช่ป่ะเพราะว่า พวกเขาเช่าเราอะใช่ไหมถ้าเกินกำหนดก็มีในสัญญาอยู่แล้วเกินกำหนดเนี่ยปรับวันละห้าร้อยนะคะฉะนั้นค่ะ ไม่มีคนที่เกินกำหนดนะคะเกินกำหนดเนี่ยค่ะคือดิฉันปรับนะคะปรับคือปรับจริงนะคะแต่ส่วนใหญ่ไม่ให้ปรับค่ะเพราะว่าเขาต้องฟิกอยู่ในเกณฑ์นะคะ เขาไม่อยากเสียห้าร้อยฉะนั้นเขาต้องแบบเฮ้ยฉันต้องรีบแล้วฉันต้องรีบโอนแล้วฉะนั้นคือ ก็เหมือนกันค่ะ อยู่ในสัญญาหมดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย เช่าไปสักพัก แล้วเขาจะไม่จ่ายเราเก็บเงินประกันเขาไปแล้วค่ะ ฉะนั้นเงินประกันเนี่ยก็ cover ในส่วนของค่าเช่า cover ในส่วนของ ค่าค่าไฟให้สมมติว่าเขาค้างค่าไฟอีกนะคะ ฉะนั้นค่ะลูกค้า มันเป็นเรื่องง่ายๆพื้นๆที่ทุกคนสามารถคิดแบบนี้ได้ และทุกคนสามารถเป็นแบบที่เราอยากจะเป็นลูกค้า โอเค อยากจะซื้อเป็นของตัวเอง มาดูห้อง อยากจะซื้อพร้อมคนเช่า ก็รีบๆมาดูค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อพร้อมคนเช่า บางคนที่เป็นนักลงทุนที่แบบไม่อยากไปส่องหาที่อื่นอีกแล้ว ซื้อพร้อมคนเช่าเลย ห้องแต่งใหม่เรียบร้อย มีแอร์ มีฟืนเรียบร้อย มีคนเช่าเรียบร้อย คือ มันเป๊ะ มันปัง ด้วยนะคะ ดีกว่านะคะ ดีกว่าที่เราไปลงทุนเป็นล้านสองล้านนะคะเราได้ค่าเช่าเพียง เก้าพัน นะคะ ลงทุนสองล้านได้ค่าเช่า เก้าพัน ดีกว่าไหมที่เราลงทุนล้านเดียว ได้ค่าเช่าเท่าไหร่ แปดเก้าพันนะคะ ครึ่งครึ่งนะคะ หรือว่าลงทุนแค่ห้าแสนนะคะ แต่ได้ค่าเช่าอ่ะ สี่พันนะคะ ห้องนี้นะคะ ค่าเช่า สี่พันแปดร้อย นะคะ เพราะว่าเฟอร์คนละตัวนะคะ อันนี้ให้เตียงถึงหกฟุตนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ไม่พร้อมคนเช่านะคะ ก็ซื้ออยู่เองเป็นเลยนะคะ สบายๆนะคะ ถ้าสนใจรีบๆรีบๆนะคะ ถ้ากู้ไม่ผ่าน ก็ผ่อนกับเราได้นะคะ บอกเลยผ่อนกับเราได้ ถ้ารายละเอียดอะไรยังไงก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ติดแบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้ เราไม่มีข้ออ้างให้กับตัวเองว่ามันไม่ได้หรืออะไรยังไงนะคะ เราต้องหา ถ้าเราจะเอาคนมันจะเอาอ่ะ เราไม่มีข้ออ้างให้กับตัวเองว่า มันมันไม่มีอ่ะที่แบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมอืม โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ